ฮัลโหลก็สวัสดีกันด้วยนะครับสำหรับเกม VINTAGESTORY part ที่ 26 ใช่ไหมนะ โอเค ก็วันนี้ผมว่าผมจะไปทำไอ้นี่ดีกว่า ขุดคลองเว้ย ไปขุดคลองสักนิดสักหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราจะได้ไป มีเส้นทางไปเอาขุดเหล็กได้อย่างสบายใจนะ แล้วก็ ไปขุดคลองต้องใช้อะไรบ้างวะ ที่ขุดเหล็กใช่ไหมเอ้ยที่ขุดหิน ที่ขุดดินที่ขุดหินเอาไปแล้วโอเค แล้วก็แถวนั้นต้องเอาตัวที่ขุดตัวอย่างไปไหมไม่ต้องหรอกมั้งเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย หิมะตก อ้าว นี่อะไรวะมันยังเพิ่งเดือนนั่นเองเนี่ย October ตุลาคมหิมะตกแล้วเหรอ ตกไวจังวะ แต่อากาศหนาวไหมเนี่ย อากาศ temperature 0% 0 องศา อันนี้เราก็หนาววะดิ ถ้าเราลงน้ำอ่ะ จุ๋ม ตัวเปียกแล้ว โอเค แล้วไงต่อ ไหนวะ จะหนาววะเนี่ย ตอนนี้อุณหภูมิร่างกาย 37 องศา ผมว่ามันต้องหนาวกว่านี้อีกแน่ๆเลยว่ะ ไอ้ผมกลัวว่า น้ำมันจะเป็นน้ำแข็งอะถ้าน้ำเป็นน้ำแข็งเราเดินเรือไม่ได้เนี่ย แย่ละ ไอชุดกันหนาวมันทำยังไงวะ แล้วเราต้องไปลงน้ำเยอะด้วยสิ เอาหนังหมีหนังหมานี่มันทำได้ไหม เอามาทำ black bear เพชร ก็มาทำเป็น ขนาดใหญ่ แล้วก็นี่เสื้อกันหนาว large hill อ้าว ไม่พอว่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะเรามีสองอันนี่ว่ะ เรามีหนังมีอยู่ข้างล่างด้วยอันนึง จะทำได้กี่อันวะเนี่ย ได้สองอันนี่ว่ะโอเคแป๊บนึงนะนี่มีแพนด้า อันนี้หมีดำโอเคเรามีอยู่มีแพนด้า หมีดำอ้าวทำไมมันมีแค่สองตัวเองวะ แล้วมีน้ำตาลเราวะ อ๋อโยนไข่ที่ทำไม มีน้ำตาล นี่แล้วก็มาอันนี้อ๋อนี่ได้อันใหญ่เลยนี่ว่ะ ได้อันใหญ่ สองอันเลยเหรอ โอเคเราใช้อันนี้แหละทำไงนะ ต้องเอามา เอามีดมาตัดก่อน อ้าว ทำไมได้แค่หัวหมีวะ ลองเสี่ยงดูไหมโอเคอ๋อโอเคมันได้หนังหมีไม่ได้ตกใจหมดนึกว่าได้แต่หัว หัวเราต้องทำไหมเนี่ยไม่ต้องทำหรอก อาจจะทำก็ได้เก็บไว้ก่อนเราวางกับพื้นได้ไหม ได้โอเค เห็ดหลอนวะน่ากลัว วางไว้งี้แหละแล้วก็เอาวันนี้มาทำเป็น หนังขนาดใหญ่ ใช้มีดเหมือนเดิมโอเคมีดอยู่ไหนอยู่นี่ ได้มา2อันปุ๊บแล้วก็ทำเป็นขน ใช้กรรไกร เราอยู่ทางซ้ายหยิบมาสิ หยิบมาโอเคเอากรรไกรมาแล้ว เอาหนังหมีมาวางอย่างนี้ปุ๊บโอเคได้เสื้อแล้วโอเคง่ายดีแล้วก็นี่เป็นกางเกงด้วยใช่ไหม มีแค่2จุดใช่ไหมมีแค่2อย่างที่ทำได้ มาด้านซ้ายอ่ะด้านซ้ายเป็นถุงมือ แต่ว่ามันน่าจะไม่คุ้มนะ ถุงมือ เราใช้หนังอัน เพชรมีเดียมได้นี่หว่า แล้วถ้าเป็นกางเกงอ่ะ กางเกงใช้ขนาดใหญ่ก็ได้ใช้ขนาดเล็กก็ได้ ใช้ขนาดกลางก็ได้ เราเอาอันนี้แหละทำเป็นกางเกงเลยโอเค เยี่ยมแล้วก็ถุงมือ ลองอันนี้เป็นหนังอะไรนะจะได้เป็นหนัง ขนาด black bear pelt แล้วก็ขนาดใหญ่ ไว้ทำถุงมือได้อยู่ใช่ไหม ได้แหละมั้งผมว่า ลองดูซิเอามีดมาหั่นมันซะ ปึ๊บได้หัวได้หนังมา เอาหนังมาทำเป็นนี้ได้2อันมาแล้วก็นี่ไงถุงมือโอเค เยี่ยม ทีนี้เราก็ไม่หนาวแล้วใส่ชุดไป ใส่ไหนอะ ใส่ไม่เห็นได้เลย เดี๋ยวนะต้องถอดเสื้อก่อนมาเปล่า ปึ๊บไม่ใช่ อ๋อตอนนี้ใส่เสื้อในเอ๊ะถูกแล้ว แล้วก็นี่กางเกงเปลี่ยนกางเกงไปซะ โอเคกันความหนาวเป็นชุดเอสกิโมอย่างสมบูรณ์แบบนี่มันถุงเท้านี่หว่า กางเกงเราใส่ได้ใช่ไหมได้อยู่โอเคแล้วก็ถุงมือ ใส่ฝั่งนี้ แล้วพวกชุดนี้ไว้ไหนดีวะเนี่ย เก็บไว้ก่อน โอเคเรากลายเป็นชาวเอสกิโมแล้วผมรีบไปบอกว่ามันยัง ก็แค่หิมะตกเอง ยังไม่หนาวเท่าไหร่นะผมว่า แต่ไม่เป็นไรเราใส่ไปเลยก็ได้ เอาหนังมาไว้ก่อนแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมเราไว้เก็บไว้นี่แล้วกัน หัวมีเก็บไว้ด้วย โอเคเราไปขุดดินกันต่อดีกว่า นั่งเรือไปเลยนี่ถือของใหม่ ประมาณตรงไหนวะที่ผมเล็งไว้ประมาณแถวๆนี้นะโอเค โอ้โห ดูเหมือนว่ามันจะสูงกว่าที่ผมคิดไว้มากเลยนะเนี่ยโอ้โหกี่ชั้นวะเนี่ย หนึ่งเราต้องขุดด้านใต้ไปสักบล็อกหนึ่งด้วย1 2 3 4 5 6โอ้โหตายห่า เยอะขนาดนี้ใครจะขุดไหววะ เฮ้อมันไม่มีทางที่มันเรียบกว่านี้แล้วเหรอที่มันระดับน้ำระดับเดียวกันปะเนี่ย โคตรสูงเลยเนี่ย โอ้โหแล้วเราต้องขุดยาวด้วยตายตายตาย แล้ว หิมะมันไม่ตกนี่หว่าตรงนี้ แล้วเรารีบเอา เสื้อมาใส่ทำไมวะเนี่ย ไม่มีตัวอื่นแล้วเหรอ ไม่มีแล้ว โอ้โหแย่แย่ ทำอะไรไม่ได้นอกจากลงมือทำมานะโอเค เรามาเริ่มขุดกันเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ขุดเป็นแนวทางไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าจะโชคดีหรือโชคร้ายนะ เพราะว่ามันเป็นแนวหินนะทางนี้เป็นแบบเป็นหิน ข้ามผ่านเส้นนี้ไปนะ แล้วก็ ข้อดีอย่างแรกเลยคือมันไม่ถล่มเหมือนดินเว้ย ส่วนข้อเสียนั่นคือแบบ มันเป็นหิน มันแข็ง ต้องทำกันต่อวะเนี่ย แล้วที่ขุดหิน โอเค เอามาอยู่เยี่ยม แล้วก็ ต้องขุดลึกยาวเลยวะเนี่ย ที่ขุดหินผมจะพังก่อนไหมวะ น่าจะได้อีกสักหน่อยนึง โอเคไว้ ผมขุดเสร็จแล้วค่อยมาดูกัน เสร็จสักทีนะ นี่นี่พอดีเลยเนี่ย จริงๆมันไม่พอดีมันติดใบผ้านี่หว่า ผมลืมคิดตรงนี้เลย แต่ก็ช่างมันเถอะแต่มันต้องสนใจอะไรมาขนาดนั้นนะ แต่ว่าผมจะ ขุดอีกบล็อกตรงนี้วะ เอาไงดีวะ แล้วก็เหลืออีกเยอะไหม เหลืออีกหน่อยนึงตรงนี้มันน่าจะไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง ไหนลองไปดูหน่อยสิ อ๋อ ดินถล่มอีก อุตส่าห์เพิ่งจะกบไปแท้ๆขึ้นเรือไปโอเค แล้วก็ไหนดูซิ เร่งคันเร่งหน่อย คลิกขวาไปโอเค นี่แว้นแว้นแงน เรือลอยแล้วเนี่ย แล้วก็ตรงไหนนะ เดี๋ยวเราต้องตัดต้นไม้นี่ออกด้วยนะเนี่ย ประมาณ ตรงนี้ไหม ตรงไอ้ต้นหญ้ายาวๆเนี่ย นี่มันต้นอะไรวะ มันไม่ใช่ต้นหางแมวอ่ะ ไม่ใช่ต้นกกเลย ต้นอะไรวะ ช่างมันเถอะ โอเคมาขุดประมาณนี้แล้วกัน แถวนี้ ต้องขุดมาหาน้ำนี่ไหม ไม่ต้องขุดหรอกมั้ง ขุดยาวมาเลย ขุดยาวมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ลงทะเลไปเลย น่าจะได้อยู่แหละมั้ง ตรงนี้ ข้างล่างมันเป็นอะไรอ่ะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง เพราะว่า เราขุดแค่บล็อกเดียวก็พอละ ใช่แล้ว เราขุดลงทะเลมาเลย ตรงนี้เป็นทางออกของ ทะเลฝั่ง เหนือของเรา ปึ๊บปึ๊บ นั่งเรือมาตรงนี้ เดี๋ยวก็มันก็ไปสำรวจข้างบนอีก บนผมว่าน่าจะมีแผ่นดินอยู่ว่ะ น่าจะเป็นแผ่นดินครอบอะ มันไม่ใช่ทะเลเปิดอะ มันเป็นทะเลปิดอะ ผมตั้งค่าแมปไม่ดีว่ะ มันเลยเป็นอย่างนี้ เซ็งเลย แต่ว่า ตรงนี้ ถ้าผมอยากมาฝั่งนี้ผมต้องขุดคลองตรงนี้อ่ะเนี่ย ยาวๆไป เดี๋ยวไม่ก็เราจะขุดมาฝั่งนี้ก็ได้ จะขุดตรงนี้น่าจะง่ายกว่าถ้าเราอยากไปฝั่งนี้นะ หรือว่าจะมีทางข้างหลังอยู่ก็ได้โอเค เฮ้ยได้เวลา เริ่มเฟส2ตายพอดี โอเคในส่วนที่2ผมก็ทำเสร็จประมาณ 50% แล้ว นี่น้ำมันอยู่ต่างระดับกันผมเลยต้องมานั่งอุดน้ำก่อน เดี๋ยวผมจะใช้กองฟางอุดน้ำไป ทำไมต้องใช้กองฟางอ่ะมันทุบง่ายทุบเร็วดิ วางแป๊บเดียวทุบแป๊บเดียวไม่เปลืองด้วย หาง่ายด้วยถ้าเป็นใช้พวกแพ็คดินอะไรเงี้ย ผมจะต้องมานั่งใช้ที่ขุดมันเสียเวลานะแล้วก็จะเปลือง ค่าความคงทนของที่ขุดแล้วด้วย ผมไม่อยากมานั่งหลอมที่ขุดใหม่ ผมจะทำอย่างนี้แทน แล้วผมก็จะทำแบบเป็นสะพานน้ำเหมือนจะทำไม่ได้ว่ะ เราต้องทำให้เป็นระดับเดียวกัน อาจจะทำได้ก็ได้ผมแค่อาจจะมีพื้นที่ไม่มากพอ เพราะผมขี้เกียจขุดนี่ แต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะว่าตอนที่ผมลองมันเป็นยังไง เอาเป็นว่ามันไม่ได้แล้วกันนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมวางน้ำวางดินวางอะไรเสร็จแล้วผมกลับมาอีกทีหนึ่ง โอเคตอนนี้ผมก็ได้ทำการวางน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ เหลือแค่ขุดตรงนี้แล้วก็เปิดช่องนี้เปิดเลยแล้วกัน อันนี้เป็นน้ำทะเลนะนี่เป็นน้ำจืด น้ำคลองอะไรเงี้ย นี่จะเขียนว่าเป็น water ธรรมดา 10 ลิตร of water แล้วก็นี้จะเขียนว่า 10 ลิตร of sea water ก็คือน้ำทะเลนั่นเอง แล้วก็ ในเมื่อทั้งสองมาบรรจบกัน จะเป็นยังไงนะ ไม่เป็นไรไงหรอกเราบักยังไม่รู้นะ แป๊บแป๊บขุดไปให้เสร็จก่อนโอเค แล้วลองตักมาดูซิปึ๊บเป็น water อยู่โอเค งั้นผมต้องทำการผสมให้มันให้เป็นคลื่นก่อน ปึ๊บปึ๊บประมาณนี้ ตรงนี้หน่อยนึง มันเป็นคลื่นมันน่ารำคาญนะเราจะเดินยากมากเลย โอเคประมาณนี้น่าจะพอ ปึ๊บตรงนี้เป็นน้ำทะเลแล้วมั้งยังไม่เป็นน้ำทะเลโอเค ไม่เห็นจะแก้ได้เลยไหนวะ วางไปโอเคหาแล้ว ปึ๊บไม่โดน แล้วก็ขุดบล็อก นี้อีกนิดๆหน่อยๆก็เสร็จแล้วโอเคขอเวลาสักครู่ แล้วก็3บล็อกสุดท้ายแล้วก็อีก1บล็อกโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในที่สุดโอ้โหช่างเป็นเวลาที่หลายชั่วโมงเหลือเกินนะผมทำตรงนี้ โอ้โหเสร็จแล้วทีเว้ย เป็นไงสวยงามเป็นเส้นตรง โอเคเราก็ออกไปสู่ทะเลอีกกว้างใหญ่ฝั่งหนึ่งเลยแล้วกัน ไหนดูซิ แล้วก็ฝั่งนี้ผมยังไม่เคยมาเลยนะ ที่มันมีตรงนี้เพราะว่าผมไปเดินแถวนี้มาเลยเปิดแมปได้แค่นิดๆหน่อยๆโอเคเราลองมาสำรวจกันดีกว่าว่าแมปรอบๆนี้เป็นยังไงกัน โอเคพื้นที่ตรงนี้เป็นภูเขาสูงๆนะแล้วก็ มีต้นไม้ตรงนี้นิดๆหน่อยๆให้อารมณ์รู้สึกแบบแถบๆแถวๆนี้นะ แต่ว่าตรงนี้มัน ดู แห้งแล้งกว่าปะมันไม่ค่อยมีต้นไม้เท่าไหร่เลย แล้วตรงนี้ก็เป็นเหมือนจะเป็นทะเลเปิดด้วย มันเป็นแง่งออกมาเฉยๆผมจะลองอ้อมไปดูว่าตรงนี้จะเป็นทะเลไปถึงตรงไหนหรือว่าเป็น แอ่งแผ่นดินล้อมไว้ ดูแถวนี้สิต้นไม้เต็มเลยแล้วหินลอยได้นั้นน่าขัดใจจริงๆเลยว่ะ พวกหินลอยได้เนี่ย แล้วก็ฝั่งซ้ายผมค่อยขับอ้อมมาดูแล้วกันขอมาดูฝั่งขวาก่อน โอเคดูเหมือนว่าตรงข้างหลังเราจะไม่มีอะไรนะแถวๆนี้ ตรงนั้นน่าจะเป็นแผ่นดินอีกสักหน่อยนึงเรามาดูฝั่งนี้ดีกว่านี่โอ้โห ภูเขาสูงโคตรใหญ่เลยอะ อย่างสวย ย้ายบ้านมาอยู่แถวๆนี้ไหม น่าจะไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> โอเคโอ้โหมันสูงมากเลยเนี่ย โอ้โหโคตรใหญ่อะเราเป็นแค่มดเล็กๆเอง มันใหญ่เกินนะเนี่ยน่าจะใหญ่กว่าปกติด้วย ถ้าจะไม่ผิดผมว่าผมตั้งค่าให้มันมีภูเขาสูงไว้เยอะอยู่นะ ให้มันสูงไปกว่ามากกว่าปกติอะ ทันผมลืมเอาที่ขุดอันนั้นอีกแล้วที่ขุด prospecting อ่ะไว้ดูแร่อ่ะ ลืมอีกแล้วต้องมาหลังไมค์อีกรอบนึง ขี้เกียจมา นั่งเลยมันก็นั่งแบบ AFK สักพักได้เลยเนี่ย ถึงเดินทางด้วยเรือมันจะเร็วแต่มันก็ยังช้าอยู่ดีนะถ้าเทียบกับทะเลอันกว้างใหญ่ของเรา แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยแล้วตอนนี้มันจะมืดแล้วด้วยอ้าวเป็นเรื่องละแป๊บนึงนะผมขอ เอาตะเกียงมาติดนี่ก่อน ก็เอาตะเกียงมาติดต้องลงมาด้วยแล้วก็มากด เอาไหนวะ ปึ๊บโอเค ดูข้างล่างนี้สิมีอะไรบ้าง น่ากลัวไม่ชอบผมเกลียดทะเล ผมเกลียดตอนทะเลมากเลย ช่างน่ากลัว การที่ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ใต้ตีนเรามันโคตรน่ากลัวเลยนะเว้ยรู้เปล่า ผมไม่ชอบทะเลเลยถ้าเป็นแบบหาดทรายอะไรเงี้ยพอได้อยู่ ถ้าไปอยู่กลางทะเลเงี้ยโอ้โห ตาย แล้วก็อย่าได้มาตายแถวนี้เชียวนะ เพราะว่าของเราอ่ะมันจะมีของไม่กี่อย่างของเราอ่ะที่มันจะ พวก กิ่งไม้อะไรเงี้ยทอดเทิดอะไรเงี้ยน่าจะลอยอยู่บนผิวน้ำเลยแต่พวกของหนักๆอ่ะอย่างพวก อุปกรณ์เครื่องมือเราอะไรเงี้ยน่าจะร่วงไปข้างล่างหมดเลยว่ะ เสียของหายไปหมดเลย เซ็งเลยนี่มันหินอะไรวะเนี่ยหินทรายวะ แต่ฝั่งนู้นมีอะไรอ่ะ อ๋อน่าเป็นเขตเกาะเฉยๆ อันนี้ล่ะนี่เกาะเดิมของเรา โอเคเราก็มาเปิดแมปนิดหน่อยๆนะ รู้แค่ว่าตรงนี้เป็นเกาะภูเขาขนาดใหญ่เลย น่าจะอยู่ยากอยู่นะ ไว้เรามาปีเล่นกันว่างๆ ถ้าไม่ลืมแล้วก็ไม่ขี้เกียจไปซะก่อน โอเคเอาแค่นี้ประมาณแค่นี้พอแล้วเรากลับบ้านก่อน แล้วก็กลับทางไหนวะเนี่ย ถ้าเราจะมาขุดเหล็กแล้วก็มาตรงนี้ปึ๊บเข้าช่องนี้แล้วก็มาหลังอ้อมหลังภูเขามา ประมาณน่าจะแป๊บเดียวถึงวิ่งแป๊บเดียวถึงนี่แหละ โอเคเรากลับบ้านกันดีกว่า โอเคนี่ก็มาถึงบ้านแล้วแล้วก็ ดูเหมือนว่าสภาพอากาศนี้จะเริ่มเย็นลงแล้วสีต้นไม้เริ่มซีดๆขาวๆแล้ว แล้วต้นผักเราจะเป็นอะไรเปล่าวะ ไม่เป็นอะไรหรอกมั้งไอ้นี่เริ่มโตนี่โตหมดแล้วนี่พวกนี้ เดี๋ยวเรายังเอาไว้ก่อนค่อยปลูกเอ้ยค่อยเก็บหรือว่าเก็บเลยดีวะ ผมหน้าหนาวพวกต้นไม้จะโตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันจะโตช้าเห็นไหม เป็นที่หรือเป็นที่ อุณหภูมิวะเอ้ยหรือเป็นที่น้ำวะ น่าเป็นน้ำกับปุ๋ยอะ ต้นที่ปลูกข้างนอกนี่ผมว่าผมจำได้อยู่ว่ามัน กันทนหนาวได้อยู่สักพักใหญ่ๆอยู่ แล้วอาจจะโตทันอยู่ก็ได้แต่พวกต้นข้าวนี่ผมไม่แน่ใจว่ะ แล้วก็18 October นี่เริ่ม ออกอาการแล้วเนี่ยผมนึกว่าจะมาสักประมาณช่วงพฤศจิกายนนะ ไม่นึกว่าจะหนาวเร็วขนาดนี้ แต่ไม่เป็นไรเราเตรียมอาหารไว้หมดแล้ว แล้วพวกกงพวกไก่เราก็ควรเอามันเข้าบ้านเข้าเล้าไปให้หมดเลย เพราะว่าอยู่ข้างนอกมันก็หนาวเป็นเหมือนกันนะวะ แล้วก็ เหมือนพวกต้นเบอร์รี่นี่จะไม่ออกดอกออกผลนะตอนช่วงหน้าหนาว ดังนั้นเราต้องทำ อันนี้ไว้ให้มันให้ต้นเบอร์รี่ด้วย แต่ผมขี้เกียจว่ะ แต่จริงๆก็น่าจะทำได้นะเพราะว่าตอนนี้ กระจกเราก็พร้อมแล้วกระจกเราก็มีอยู่แล้วแล้วก็ ทำไมต้นข้าวตายวะ ฮะ เฮ้ยอุตส่าห์ปลูกนานตายหาหมดเลยเหรอนะวะ อะไรวะ ต้นข้าวมันไม่ทนหนาวอะ หวังว่าพวกนี้จะทนหนาวนะ เราสามารถ จุดกองไฟให้มันหายหนาวได้มั้งเพิ่มอุณหภูมิในนี้ ทำไงวะทำไงนะ ผมต้องทุบนี่ออกก่อน โอเคยังดินที่ได้เมล็ดมา โอเคได้เมล็ดมาก็ดี ผมนึกว่ามันจะทนได้เนี่ยทนไม่ได้เหรอวะ อุณหภูมิมันเท่าไหร่อะไม่บอก มันดูตรงไหนมัน เขียนไว้ว่าบอกแค่บวก5องศาเอง แล้วตอนนี้ข้างนอกอยู่ที่0องศาแล้วด้วย ยังไม่หนาวมากเท่าไหร่ ต้นแฟก สำคัญสุดแล้ว FLAX แฟกซีดนี่ไง ทน-5องศาได้แล้วก็ทนความร้อน40องศา ถือว่าดีอยู่ แล้วต้นเลนี่ล่ะ RYE เล ทน-12องศานี่น่าจะทนหนาวได้ดีเลย ตรงนั้นผมต้องทำ ทำไงดีวะ ทำแบบโง่ๆเลยแล้วกันนะ ปึ๊บผมจะวางไว้อย่างนี้แล้วก็เอาฟืนเอาอะไรมาวางไว้ข้างบนนี่ จะไหม้เหรอวะไม่ไหม้หรอกมั้ง แล้วก็นึงนะผมขอรดน้ำต้นไม้ให้หมดก่อนเราค่อยมานี่กัน ไหนดูซิลองจุดไฟดูปุ๊บ1 2 3 4โอเค5อันพอแล้วก็จุดไฟ แบบนี้น่าจะทำให้อุณหภูมิในนี้มันสูงขึ้นหน่อยนึงนะ ไว้ เรามันนี่ก่อนเรามันมอดก่อนเราค่อยกลับมาดู เดี๋ยวเราจะมาดูข้างบนกันว่ามันจะเพิ่มจาก5องศาเป็น6เป็น7ไหม แล้วก็นิฟตันแฟกเราก็จะโตแล้วแล้วก็ เรือเราได้แล้วทำอะไรอีกวะทำเป็นเสื้อผ้า ผมว่าไม่คุ้มว่ะ ทำกังหันลมดีไหม ก็ทำได้นะผมว่า เราต้องใช้ วัสดุอุปกรณ์อะไรเยอะๆหน่อยๆก็ดีเหมือนกันนะแล้วเราจะทำตรงไหนดีอะกังหันลม กังหันลมในเกมนี้มันไว้แบบทำ เป็นระบบ กึ่งอัตโนมัติอะไรอย่างงี้ได้นะมันสามารถช่วยเราตีเหล็กได้ช่วยเราบด ของต่างๆได้นะแต่ที่สำคัญคือการเอามาตีเหล็กนั่นแหละไว้ตอนเราตีโซ่ทำชุดเกราะโซ่อะไรเงี้ย น่าจะดีแล้วก็ต้องใช้ ในการทุบแร่บางอย่างด้วยที่มัน ไม่สามารถทุบได้ด้วยมือนะ งั้นผมเดินวนหาก่อนว่าจะทำไว้ตรงไหนดี ตอนนี้เราค่อนข้างที่จะฟูมากๆเลยนะขาดแร่แค่แร่เฉยๆ เราควรทำตรงไหนดีวะ ตรงนี้ไหม แล้วก็ยิงระบบเข้าไปในบ้านน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ ยากอยู่นะ ทำมัน ไม่ได้ยากเท่าไหร่หรอกมันยากตรงต้องมานั่งวางระบบอะ แล้วตรงนี้ผมก็ไร้ความหมายเลยเด ใช่ไหม อุ้ย ว่ะ ผมอาจจะต้องรื้อหลังคาออกให้หมดเลยทำแม่งหลังบ้านนั่นแหละเอาว่า อุปกรณ์เอ้ยไม่ดิ ตรงนี้มันแค่โซนเผาเฉยๆอะ แท่งตีเหล็กก็มีแล้วตรงนี้ตรงเดียว ไว้ค่อยคิดแล้วกันนะ เราจะย้ายที่เดียวดีกว่าวะ แล้วควรมาตั้งไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ทำอะไรต่อดีวะ เตรียมตัวไปขุดแร่เหล็กดีไหม ไว้ part หน้านะกันนี้ผมอัดมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วมันดูว่าตัดออกมาจะเหลือกี่นาที หรือว่าทำต่อดีวะ เริ่มขี้เกียจทำแล้ว ผมเหนื่อยแล้วนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย นี่มันเป็นเวลา 4:30แล้ว โอ้โห ผมทำอัดคลิปตั้งแต่มันบ่ายๆอ่ะ ตอนนี้ 4:30แล้ว โอ้โห ใช้เวลานานมากทำไอ้ขุดคลองเนี่ย โอเค ไว้ part หน้ากันแล้วกันเราเดี๋ยวผมจะมา เตรียมของไปขุดลงเหมืองเลยแล้วกัน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะเกม VINTAGESTORY โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย